รถมือสองสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถกระบะ 4 ประตูออโต้สภาพสวยๆ1ใน100คันนี้ให้เกรด A เอาไปเลย 3A ครับ สวยสุดๆกับสภาพนี้ ทรงนี้เลยครับ ยกสูงจากโรงงานจัดทรงใส่ของแต่งเข้าไป 50,000 กว่าบาท ใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับ เป็นเครื่อง 2002 ดีเซลออโต้นะครับ กับ Mazda 4 ประตูออโต้ภายในสวยๆภายนอกก็งามครับ ของแท้ครับ รถไม่เคยชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสมบูรณ์สุดๆเลยครับคันนี้ 355,000 บาทนะครับ ผ่อนเอาไปใช้งาน 6,000 ถึง 7,000 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 6 ปีนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ครับ คันนี้บอกเลยว่าสุดคุ้มเลยครับ ใครที่กำลังหารถ 4 ประตูนะครับ ยกสูงจัดทรงมาเรียบร้อยงามๆแบบนี้ ก็ต้องฝาก Mazda BT50 Auto ตัวนี้ไว้ด้วยครับ รถสวยสมบูรณ์การันตีไม่มีชนหนักอัดต่อพลิกคว่ำบริการจัดส่งได้ทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ คันนี้ใครจะจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดจัดให้ได้ครับ มีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้ที่บ้านเลยครับ รถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ ยางเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์มากๆนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เกียร์ออโต้นะครับ ขับสบายขับชิลใช้งานแล้วประมาณ 170,000 กิโลเมตรนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆนะครับ คันนี้ให้เกรดพรีเมียมไปเลยครับ ลองมาชมดูได้ครับกับรถสวยๆ ใครที่กำลังหา 4 ประตูชอบออโต้นานๆจะได้เจอและราคานี้นะครับจากค่าย Mazda นะครับ ใครมาเล่นค่ายลองๆ จะได้ราคาได้สภาพได้ปีนะครับ บอกเลยว่าคุ้มแอดมินคัดเช็คเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกก็พิจารณาตามความชอบนะครับ ภายในสวยเบาะหนังแจ่มๆเลยครับ 4 ประตูขึ้นลงสะดวกสบาย เอาไว้ใช้งานเอาไว้เดินทางค้าขายท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะทำได้ครบหลายอย่างครับ ฉะนั้นตัวนี้สวยมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับ 4 ประตูออโต้นะครับ เครื่อง 2002 ดีเซล ใครที่กำลังหานะครับ ก็ฝากไว้ด้วย ฝากไว้พิจารณาแบบเน้นๆเลยนะครับสำหรับสมาชิกที่ชื่นชอบกระบะนะครับ มาทาง Mazda ก็จะได้ราคาได้สภาพนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลพื้นฐานโดยทั่วไปนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมตามกลุ่มแฟนเพจของ Mazda ก็ได้นะครับ ใครที่สนใจก็เข้าไปที่ Mazda BT50 ในแฟนเพจ Facebook อย่างเงี้ยมีแน่นอนครับ โดยรวมเป็นรถที่สวยน่าใช้เพราะว่าได้รถสภาพดีมากๆนะครับ ไม่เคยรื้อเครื่องมือซ่อมอะไรครับ ดูดอกยางนะครับ แน่นๆ ใช้กันยาวๆ คุ้มไม่คุ้มสมาชิกตัดสินใจสำหรับผมคัดเช็คส่องหามาฝากสมาชิกนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สุดคุ้มของแต่งเข้าไปในคันนี้ก็คือ 50,000 กว่าบาทนะครับ ใครที่ชอบถูกใจมาชมมาเช็คโดนทุกคนครับ เตรียมตัวเตรียมใจคันนี้แจ่มมากๆนะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทย รับประกันรถสวย สวยจริงกว่าในรูปอีกนะครับ ตัวจริงสวยมากๆนะครับ 4 ประตูออโต้ปี 2012 มือเดียวป้ายแดงสภาพกริบกริบนะครับ เช็คชมดูรถที่มินบุรีบริการจัดส่งได้ทั่วไทย กับรถทรงงามๆแบบนี้นะครับ BT50 ครับ